ถามคุณผู้ชมนะคะ รู้ไหมว่าไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดส หนึ่งล้านห้าแสนเนี่ย
ครับ
ตั้งต้นมาจากอะไร
ตั้งต้นมาจากการวิจัย
ไม่ใช่ เราจะได้มา
คือคือคุณจะถาม อ๋อ
<laughs> ถามไม่ถูกใช่ไหม
หมายถึงว่าเราได้มาเนื่องจากอะไร
ใช่
อ๋อ
เหตุผลที่เราได้มานะคะ แล้วทำไมเราถึงได้มา หนึ่งล้านห้าแสน
ครับ
วันนี้มีคำตอบมีเส้นทางให้ผู้ชมได้ดูค่ะ ช่วงนี้เนี่ยวุ่นวายฝุ่นตลบเลยคือหาวัคซีนนี่แหละ
ก็ เอานะฝุ่นเออเนี่ยอ่านอย่างนี้ไม่ค่อย <laughs> ใช้เสียงได้หน่อย โอ้โห เมื่อกี้เจอข่าวน้องๆเข้าไปนี่ คือล้านห้าเนี่ย
อ่า
จะบอกฝุ่นตลบก็ฝุ่นตลบ แต่ก็เป็นข่าวดีเพราะว่าเอ่อวันนี้ ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
พรุ่งนี้ ยี่สิบแปด
อืม
ล้านห้าจะขึ้นเครื่อง ยี่สิบเก้า ล้านห้าแสนโดสจะถึงเมืองไทย
พฤหัสนี้นะคะ คือ ดีเดย์ มาถึงไทยแน่นอน แต่ในห้วงระยะเวลาระหว่างนี้เนี่ย ก็มีการเรียกร้องบอกว่าจับตาดีๆนะจับตาการจัดสรร
ฮะ
ได้มาแล้วเนี่ยจะแบ่งใครอะไรยังไงนะคะ
โอ้ อะไรนะคือคือคุณหมอควรจะต้องได้
เออ ใช่
ส่วนบางคนที่เขาเรียกว่าเป็น อี แอบ ควรจะต้องตัดออกไปจากสารระบบ
คือมีข่าวว่ามีการเบียดบัง
ฮะ
เอาไปให้ วี ไอ พี จากบางองค์กร คือเป็นข่าวนะคะคุณผู้ชมที่มันเด้งมาในห้วงเวลานี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็เรียกร้องกันว่า
อ่า ครับ
งั้นเรารอดูดีๆ ว่าไฟเซอร์จะไปถึงใครบ้างนะคะ
ฮะ
วัคซีนไฟเซอร์ล็อตแรกที่กำลังแย่งกันอยู่เนี่ย ล็อตบริจาคนะ หนึ่งล้านห้าแสนโดส มีรายงานว่าวัคซีนล็อตนี้นะคะ จะถูกขนเครื่องบินขนขึ้นเครื่องบินที่ชิคาโก ยี่สิบแปด เสร็จปุ๊บก็มาถึงไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า ปึ๊บปับเลยนะคะ
ฮะ
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ และทีมคนไทยในสหรัฐที่ร่วมอยู่ในกระบวนการประสานงาน ประสานงานเพื่อขอวัคซีนไฟเซอร์จากรัฐบาลอเมริกันเนี่ย พยายามขอวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มอีกอย่างน้อยๆ หนึ่งล้านโดสนะคะ
ฮะ
เนื่องจากว่าไทยกำลังมีการระบาดของโควิดแบบรุนแรงด้วย คนที่มีบทบาทสำคัญค่ะ ก็คือวุฒิสมาชิกแทมมี่ดักเวิร์ธลูกครึ่งไทยอเมริกันไหนขอดูหน้าตาหน่อยนะคะ ถือว่าเป็นฮีโร่
นี่ฮะ
นี่นี่นี่คือฮีโร่ตัวจริงของไทยเลย เพราะว่าร่วมกับทีมคนไทยในอเมริกาแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศของไทยด้วย
ครับ ก็ โอ้ต้องบอกเป็นคนเก่ง <coughs> เก่งมาก นี่คือคุณพ่อเขาเนี่ยผ่านสงครามนะสงครามโลกสงครามเวียดนามเจ้าตัวเองก็ผ่านสงครามอิรักนะฮะ
ค่ะ
แล้วนี่คือก่อนจะเป็นสวนะ ก็เป็นสสด้วยแล้วก็มาเป็นสว
อืม
คือเรียกว่าต่อสู้มาหลายอย่าง นะฮะแล้วกว่าจะมาได้จนถึงจุดนี้ก็ได้รับการยอมรับค่อนข้างเยอะจริงๆถ้าใครจำข่าวตอนเลือกตั้ง
ค่ะ
เอ่อเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ย เกือบจะได้เป็น รองประธานาธิบดีนะคืออยู่ในหนึ่งที่ถูกจับตามองว่าจะเป็นแคนดิเดตเลยนะ
แคนดิเดตคนสำคัญเลยแหละ
ของโจไบเดนอาจจะเลือกแต่ตอนหลังก็ไม่ได้เลือกนะแต่ว่าคนที่นู่นก็ให้ความสำคัญระดับหนึ่งเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเป็น
นะ
minority หรือเป็นคนส่วนน้อยด้วยเป็นชาวเอเชีย
นี่ไง
ก็เลยบอกเออเขาอาจจะแบบว่าให้เรื่องของความแตกต่างแต่ตอนหลังก็ไม่ได้เลือก
แต่เขาก็เป็นฮีโร่ของเรา
แต่ก็โดดเด่นมากในแวดวงการเมืองสหรัฐนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสมมุติว่าได้รับวัคซีนบริจาคมาเพิ่มอีกหนึ่งล้านโดสบวกเข้าไปนะคะคุณผู้ชมเท่ากับเราเนี่ยจะได้วัคซีนไฟเซอร์สองล้านห้าแสนโดสเลยล็อตแรกหนึ่งล้านห้าแสนพรุ่งนี้ใช่ไหม
ฮะ ฮะ อันนี้อันนี้ได้แล้วแน่ๆบินบินมาแน่ๆแต่อีกหนึ่งล้านกำลังคุย
ได้แน่ๆมาแน่ๆ ก็จะตามมา
เออถ้าถ้าได้นะก็จะกำลังคุยถ้าได้จะตามมา
มาดูราคาหน่อยดีไหม
ฮะ
ราคากี่บาทเออ
เราเราไม่ได้ซื้อนะเขาให้มาแต่อยากรู้ที่เขาให้มาเท่าไหร่
เขาให้แต่ อยากรู้ราคาไงคะรัฐบาลอเมริกันเนี่ยอเมริกันนะซื้อไฟเซอร์ในราคาโดสโดสหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบเก้าจุดห้าเหรียญ
ฮะ อ่า
อ่าพอรวมค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนิดๆหน่อยๆเนี่ยราคาของเขาตอนที่เขาซื้อนะคะจะตกอยู่ที่ประมาณยี่สิบเหรียญ
ครับก็หกร้อยตอนนี้สักสามสิบสองบาทสามสิบประมาณสักหกร้อยหกสิบ
อ่าทีนี้เนี่ยเราได้หนึ่งล้านห้าแสนใช่ไหม
อ่า
เราก็จะได้ของนี้มาในราคาสามสิบล้านเหรียญ
ก็กลมๆก็คือเขาบริจาคให้เราคิดเป็นเงินก็พันล้านอ่ะ
ใช่ค่ะ
คูณสามสิบล้านเหรียญคูณด้วยประมาณสามสิบสองบาทประมาณสักเกือบเกือบพันล้าน
แล้วเขาให้เราเนี่ยในก้อนราคาประมาณนี้นะ
ฮะ
แบบไม่มีเงื่อนไขนะคะแล้ววัคซีนทั้งหมดเนี่ยวัคซีนใหม่นะคุณผู้ชม
อ่า
ใหม่ไม่ใช่ตกค้างไม่ใช่ว่าใกล้หมดอายุด้วยนะ
เพราะว่าตอนแรกที่มีข่าวก็คือบอกว่าคือตัวไฟเซอร์เนี่ยครับต้องเก็บในที่ที่เย็นมากเวลาขนส่งและอายุเขาก็สั้นคือไม่งั้นเก็บไว้นานไม่ได้มันจะหมดอายุก็มีข่าวว่าหลายประเทศวัคซีนจะหมดอายุจะมีการบริจาคจะมีการให้แต่เขายืนยันว่าล้านห้าที่เราจะได้ไม่ใช่ไม่ใช่ล็อตที่บอกว่าจะหมดอายุ
ค่ะ อ่า ค่ะ เออ
ของใหม่เลย
ของใหม่เลยเพราะว่าเราจะมีที่มาให้ดูทีนี้เนี่ยไปดูกระบวนการขนส่งหน่อย กระบวนการขนส่งวัคซีนค่ะรัฐบาลไทยเราจะเป็นคนรับผิดชอบค่าขนส่งเราจ่ายเอง
ยอมครับเท่านี้เอง
เออ
ยอม
จ่ายบ้างนะคะก็จ่ายจริงๆนั่นแหละไทยรับผิดชอบค่าขนส่งนะคะจากชิคาโกแล้วก็บริษัทไฟเซอร์เป็นคนประสานงานเรื่องของการขนส่งคาดกันว่าจะเป็นการขนส่งจากโกดังใหญ่ของไฟเซอร์โกดังใหญ่เนี่ยอยู่ในรัฐวิสคอนซินนะคะ
ฮะ ครับ
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเส้นทางกระบวนการขนส่งเป็นกราฟิกนะคะ
อ่า
เนี่ยมาจากรัฐวิสคอนซินเป็นโกดังใหญ่ใช่ไหมซ้ายมือเสร็จแล้วเนี่ยโกดังตรงนี้อยู่ห่างจากสนามบินชิคาโกโอแฮร์สามสิบนาที
ฮะ ครับ
แล้วก็ลำเลียงมาที่สนามบินลำเลียงมาปุ๊บก็ขึ้นเครื่อง นี่แหละเราจ่ายใช่ไหมล็อตนี้ใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่เรา
จะถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่การส่งมอบอีกล็อตหนึ่งที่เป็นล็อตใหญ่จริงๆอ่ะที่เราซื้อยี่สิบล้านโดส
คือ
ในไตรมาสสุดท้ายของปี
คือยี่สิบล้านก็อาจจะไม่ได้มาพร้อมกันนะฮะแต่หมายถึงว่าอันนี้ก็เป็นการซักซ้อมก่อน
อ่า
คือมาเนี่ยน่าจะภาพมาสักครู่ตามข่าวคือใช้ United Airlines
ค่ะ
แต่เราจ่ายค่าขนส่งแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวัคซีนเขาให้มาฟรีแล้วเนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไฟเซอร์มาดูด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องการเก็บการขนส่งเนี่ยยี่ห้อนี้อาจจะลำบากกว่ายี่ห้ออื่นสักนิดหนึ่ง
อืม อ๋อ ไม่เป็นไรจ่ายเหอะ
เจ้าหน้าที่เขาจะมาดูลู่ทางด้วยว่าไอ้ยี่สิบล้านที่เราสั่งไปเนี่ยจะต้องทยอยส่งจะต้องดูแลแบบไหนยังไงก็จะมาบริหารจัดการก็เรียกเป็นการเอาของบริจาคมาซักซ้อมเพื่อตอนสั่งจริงด้วย
ค่ะ คุ้ม
อ่าเอายิ่งกว่าคุ้มอีกฮะ
ยังไงก็คุ้มนะคะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเข้าสู่คำถามสำคัญว่าไฟเซอร์หนึ่งล้านห้าแสนโดสหรือตัวเลขอาจจะไปอยู่ที่สองล้านห้าแสนนะคะที่สหรัฐมีแผนจะบริจาคเนี่ยตัดยอดมาจากไหน
ครับ
มาจากตรงไหน
คือเอาจากไหนมาให้เราว่าอย่างนั้น
เออเอาจากเอาจากไหนมาให้เราเนี่ยแหละทีมข่าวค้นคนข่าวของเรานะคะมีคำตอบมาฝากค่ะคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเดิมทีนะคะประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศประกาศตอนเดือนมิถุนายนค่ะบอกว่าจะส่งมอบวัคซีนแปดสิบล้านโดสให้กับโควัคซ์หรือว่าโครงการเพื่อความเท่าเทียมกันของวัคซีนตรงนี้เนี่ยก็จะแยกย่อยออกมาจากแปดสิบล้านแยกออกมาเป็นสองก้อนก้อนที่หนึ่งเนี่ยคือหกสิบล้านโดสเอาไปให้สมาชิกโควัคซ์
ฮะ ฮะ
ประเทศที่สมัครเข้าไปเป็นสมาชิกอะแต่ไทยไม่ได้อยู่ในนี้
ไม่ได้อยู่
อ่า
เราเราบอกเรากำลังจะเป็นเออเดี๋ยวนะวันก่อนท่านบอกว่าอะไรนะเราเป็นสมาชิกแต่ว่าเราไม่ได้สั่งซื้อ
ก็คือไม่เป็นอะ
ก็คืองงอยู่อะแต่คนอื่นเขาบอกคุณไม่ได้เป็นแต่สาธารณสุขไทยบอกเป็นแต่ไม่ได้สั่งซื้อ
นี่ไงเอาเป็นว่าเขามีแปดสิบเขาแบ่งหกสิบไปให้สมาชิกโควัคซ์
ฮะ ครับ
ทีนี้ยังลุ้นอยู่เพราะอีกก้อนหนึ่งคือยี่สิบไงยี่สิบล้านโดสนี้นะคะกันไว้ช่วยเขียนว่าในกรณีพิเศษ
ฮะ
เช่นสถานการณ์ด่วนด้านวัคซีนหรือพันธมิตรที่อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
โอ้โห
คุณพอเห็นหรือยังคะคุณผู้ชมพอเห็นยัง
มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดีด้วยนะ
ใช่แล้วไทยของเราเนี่ย
เพราะเป็นกรณีพิเศษกับพันธมิตรที่อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
พันธมิตร ใช่ค่ะ
เออ
แน่นอนเราอ่ะไม่ได้เป็นสมาชิกโควัคซ์
ครับ
ก็ต้องใช้ความสามารถและความพยายามทุกวิถีทางในการขอจากสหรัฐ
ฮะ
เนี่ยแหละก็ต้องมาดึงจากก้อนยี่สิบนี้
ก็ต้องแบ่งกันอีกเพราะว่าพันธมิตรสหรัฐคงไม่ใช่มีแค่เรา
ถูกต้องค่ะคนไทยในสหรัฐที่ร่วมอยู่ในทีมประเทศไทยเนี่ยผลักดันเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะคือเขาบอกว่าการที่ไทยได้วัคซีนหนึ่งล้านห้าแสนโดสจากยอดยี่สิบล้านที่สหรัฐกันเอาไว้เนี่ยแสดงถึงอะไรหลายอย่าง
ฮะ อืม
ทีนี้เข้าใจยัง
ฮะ
ว่าอะไรหลายอย่างเนี่ยคืออะไรที่สหรัฐแสดงกับไทย
โอ้
อ่า
ก่อนหน้าบอกว่าจะได้แค่ห้าแสน
ใช่
นี่ได้มาแล้วล้านห้า
อืม
แล้ว พอดิบพอดีจับพลัดจับผลูจะได้อีกล้านหนึ่งเพิ่มเข้ามา
ค่ะ
เออแล้วเขาบอกว่าอะไรนะเป็นสถานการณ์ด่วนอ่ะแล้วก็ด่วนแหละหรือพันธมิตรที่อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินก็แปลว่าเขาให้มาแบบนี้เนี่ยแปลว่าเจตนารมณ์สหรัฐก็ยังยังญาติดียังรู้สึกดีๆกับประเทศไทยอยู่หรือเปล่า
อืม ต้องดีสิ อะไรหลายอย่างมันต้องหลายอย่างเลยแหละ
เออ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคนไทยที่อยู่ในสหรัฐที่ร่วมกันอยู่ในทีมประเทศไทยที่ท่านเป็นกลุ่มที่ผลักดันในเรื่องนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ
อืม ใช่ ทีม ทีมเก่งนะ ทีมไทยในสหรัฐเก่งนะคะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ